นาฬิกาบ่งไปนาทีเวลาอะโมไม่ยังอ่ะพาไปแซงบแล้วเว้ยเอาลูกล้ำแล้วมาเอาพ่อล้ำอีกตลอบแห้งมันกับไรแห้งนะตัวเดียวเนี่ยโอ้ยม in anyway. ึงสิลับผู้เดียวมันขึ้นดิเอามันมันมันคนคือคือมันแมวพงศ์เมียังมันกับแมวเปียยงนี่จำได้ยังมาล้ำเห้ยพี่น้องเห้ยพี่น้องเห้ยแม่มึงตายดิมึงจะเินหาพี่น้อง กบะแนวนั้นอุบัตอู้ง้าแล้วเหรอเว้แหละกะบาดแนวนั้น,นแล้วพวกย่างเขาเสียอ,อกเสียใจดีเลยเนเอาแต่มัาเสียด้ีแบบว่าเป็นแม่กูมแม,ม่น่ารีช่าเขี้ <พอ S 2> ยวแหลกใครหน่อยยังบ่เช่าอยู่การลองักอยากีเพี้ยนแล้วมึงนั่นน่ะเอาไปขอพี่น้องขอไว้ใครขอมันฝันเองแก้เองซื่นๆพี่น้องเส้นกันสิตายเลยเพิ่เพิ่นขอให้ปานดำเพิ่นขออีหลีให้ปานดำขอมือหิงเอ้ากขอบางหันแล้วเนาะ ขอกับจังขอไม่ไหวล่ำกับเจ้าร่ำไม่ไหวไขว่พรท่านออกมาไข่แตงตอดซะตะเวนพรท่านตกดินหุ่นไหมเดินเทียงขึ้นตะกะหลานน้อยๆนั่นเลียนน้อยๆนั่นมันนอนหลับอยู่ยงังไปปลุกขึ้นมาเนี่ยงกินด้วยอันนี้ไหมล้างเมืองเสร็แล้วครับเลียนหัวหนาดิครับเนี่ยหัวหนากังกกอุบาละดูพระโล่ลูกหลานนี่เท่าไหร่เอาออกมาพี่น้องเอ้ยหลานเผยบักป๋องนั่นน่ะพ่ออีฐแป้งนั่นน่ะมาโจมตู้ซื้อเอามันออกมา กัลูกใสสูตรไผ่บู้สูตตะมือเหงอูมันใส่ออกมานด่าน่ะลูกเพิ่นหลานเพิ่นบัตรในปฏิทินขี่ดีก็ใส่เอาตะลูกตะหลานอย่าคล้องแหะบัตรผู้อื่นว่าสันกูแต่งตัวตะตะเวนว่าทันตกดินผมไม่ยาวอาหารที่ห้ามไม่มีผู้ใดหัวจักเจ้าเลยนี่เห็นบ่บ่หัวจักจังได้ตั้งหามันก็หัวจักไผ่ตัวเจ้าช่างว่าแท้อย่าคุยมาคุยแล้วกูยักผ้าบ้านมหาบัตรทองใสปูวนเวียนผมด้วย มันมันห้องใีอยั่างก้อนนั่นทำแล้วมันห่ว,งงนนนนวจานผ่้เม่ก้อนซื้อผู้สิยอมก้อนซื้อพคนแล้วก้อนจังใดอ้าวมันเรียวกว่าอะไรย่องย่องย่องย่งนแล้ว <laughs> พี่น้องนี่ต้องหัวตั้งใจแจ้งเนื้อแจ้งตัวมาตะเว ah <laughs> <laughs> นอยากมาเห็นข่อยใจใกล้สิขาดแล้วแม่นบ่พี่น้องแม่นสมบุญจะเห็นเนี้ยแจ้งตัวเนี่ยสามตัวร้อยดูทุกรถหนีเขามาใช้ดอกสามตัวร้อย เอ็ตัวร้อยคุณตัวนิจ้างก็ผแค่อ่าตัวลูกตหลานลูกหลานไผ่ก็มี่ืึกันนะจ๊ะเจะมี่ลูกย่บ่ใช่จ้างเสียเครื่องหลคุณตัวกูเตงตาย้ตัวลูกเครื่องหลเครื่องหลหมแล้วออกแค่เดียวจีแม่มึงติบมิมา่ละลูกยื้อสยันดลูกเออเอามาเบิ้งเดี๋ยวมาแข่งกันรถแข่งกับ่ยานี่แะซ้ำมาแค้ดิใ้มันเทิดพอมันมาก ย้ายยุ้ยใส่ละลูกคอยไปหากิา่มปลาขอดนิ้วใส่นอกมันรอวังสั่น์เดี๋ยวมึงสงบุญงเหมือนว่าแม่งบ่งการเล่นลาเอ้ยทองคำโอ้โอ,โอซื้อทองคำซื้อทองคำม่แบนซื้อหยังสัตว่เขาเอิอซื้อซื้อเอิอเล่นซื้อทองคำล <c oughs> ทาทองคำก่อนเธยแข่งขงา้าวบ้าบลาโธ่พี่มาบุญหลอง มันเหนาก็จิตใจลูกไม่ไงหมุญยงหุนลวงไม่ยิ่งหุญยงจะคล้องแง่งลูกนอนหลับแล้วไปปุกขึ้นมาขึ้สีว่าคักเนาะก็จังสั่นละเนาะกระชังว่าวผ้ามันมาหาเงินมันเหาสิตายห่างบ่ยิ้มจักเม็ดยิ้มก็บ่ัปปินมึงอกี้เห็นหน้าบูน้าพึ่งหลายบักฟอกนี่ก็ได้เอาเลียกตีกันเลยว่าเดี๋ยวเย็นนิ้มยงยิ้มจังได้ลรอแม่อ้าวยิ้มยัะเสีย นดี๋ยวละที่ใน,น,นที่ข้างนอกเขาซื่อใจญ่ยักษ์ที่เห็นเอาเอียงตื่นตื่นคือแบบแพ้อยากได้เงืง่อ <c oughs> นไหลมันมากีลยมัเทียนจั้งปิ่นไม่ควบสามารถบอควบสามารถของมันมันต้องห่วงดอกเมื่อเช้านี่ขอยากษ์ให้เจ้าไปเห็นยังล <c oughs> ่ะกินปิ่งใกล้มื่อปิ่งหนึ่งอยู่พังค่นน่ะนะอยู่พังค่วนน่ะนะควบสามารถมันหลายพอดจนได้ถามไว้มันยังสิรู้ชมอียุบหุ่น ไปนอนเฝ้าเพื่อนมาลองเพ่งสันเดียร์เดียวเนี่ยคู่แพร่เนี่นะกล้วยเตี๋ยวหาถวยปิ้งกันอีกสิบแม่นั่นเรามันสีแดงต้นน่ะนะอ๋องั้นนะคอชลี่บอกเล่าเนี่ยเพรเป็นคว่ำสามารถแนวนันอันคว่ำสามารถลองเพ่งสันเดียวเนี่ยอันว่าต้องห่วงดอกอันพี่น้องพ่นขออันนั่นไหมข้ออยังน้ำตาจ้าหน่อยไหมน้ำตาจ้าหน่อยยาเข้าข้ออย่างลูกกูกระล่างได้คือกันเพ่งนั่นน่ะเมื่อเช้าเนี่ยกระล่างมื่อเช้าเพ่งไดล่ะชอบวัชรเพ่งศาสตร โอ้ยโพี hoo, w ooo, w ooo ่น <ah> oh, oh. oh, ้องคนก้องด้เด้อพี่น้องคนก้องด้ฮ้องได้เอหาฟังยาดิมีบาเพี่นขาดเนีเมือนขึ้น่ะี่ย่างเงี้ยเนี่ยมันหัวเปตะลอนอ่ะมาต้องเาหลยเ้าจะเพ่งอย่างเดียว ถอ,อยออกพฉชลิงฆ่าล้านถอยออกพร้อมนี่แหละน้ำตาจ้าหน่อย คนพ่ออกพ่อใจอเสียงพ,อพอย่ออุจจจะคืออะไะตายทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ที่โจโลอยู่บักยาเสี่งขนาดเลย <c oughs> ล่องยังษี่กับมาร้องร้องเคร่งเคร่งกลางกลางป้าลูกจะคล้องเป็นเอ้ยบาลามึงร้องได้ป่าลูกได้อยู่แม่้อได้อบัดน,นี่จีนได้ร้องเพ่งแข็งเบิกแ,แพร่ดิห <c oughs> นอกหาคุณพ่อคุณแม่ทด้นลูกคุณหมามั่น คันมึงแพ้บกักแพ้น่นนะทวนผุดนูตกมไก่ไก่มันเคยเวินบักเทืยบอ่ะมันเคยตีตกไก่แค่ถึงตีนกูนี่นะเรื่องลูกเรื่องต่อเพราะเขาตกมาตีมันบานันทีเนี่ยไม่บักเคยตกเคยตีลูกกรเทียมดอกเลี้ยงมาผ้าใยนี่ใจให้มากูตีนยันเราลอดนมหาคุณพระคุณเจ้าหงจักบอกคุณพระคุณเจ้าบัวแม่นเนอ้า บูชาติบานน้องมือขึ้นกุสิบอกอันิจจาอันน้จจาปัตชากาล่ากุปัว่ากุปัดว่าเยชามิโนกุปายิตว่าฮิรุจันติเตสังโวโมปโมกุัวถูไปดีสุสหัว่อแม่เด้นก็ดุขแฟไมาจกูว่าทัตายกูพาคกว่าให้มึงพากูว่าอาเดินดิ ข้าเจ้าก็เล่นเท่ากันแต่แม่ก็ลูกคูณนี่เอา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 เพลงที่ถานอัตตาลูกนะหมดเลยเพลงเงินบ่ได้ต้องเพลงเดียวกันเอาไฟัาคัดทีเดียวครับลองเพลงเงินบ่ได้เด็ดขาดเลยน้ำตาจ้าหน่อยพ่อหน้าลูกล่ะเอาน้ำตาจ้าไงหยเงียงบ่มีรอกพี่จะตาจ้าหน่อยเอาจ้าเท่ากับมีดีแล้วม่มีรองจน์ตาจ้ายเอจ้าเท่ากับลองลองคำมีคุ้มสามบาทสามบาทเดียวดอกยวนอนมากะ เฮ็ดอาหาคือบบแพรมันเห็ดเสร็บ่ดิครับนเล่็นงเออแก้วมันมันเฮ็ดขเออมีงมงมามีนะมะเดนดนครับอโเอเขาบปเลย่่่่่่่่่่ มุ้ยดำพนาบกโยกันใจดำดนี่นั่นสิดำซ้ำไหนวาอันไหนอยู่ใจเลนะทุกสิ่งเรื่ี่เาเล่นเดียวเนี่ยน่นดเทมึงพึ่ง้นไปจริงไมเล่าว่าใครนี่เนี่ยฮะเอาป่ามึงได้บ้าเล่นอ่ะมือคว่องดิมึงไอ้ตีขึ้มาีมึงลองไปยุดสายนะฮอมึงก็น่ะ 哎、啊！执法，执法，执法！啊，了多少了？啊！ หลลูกอยากได้เงินนั่นนะแกแก่ยุ่งเลยเด็กเออเดี๋ยวเอามาให้ห้าบาททดให้ห้าบาททดสี่บาทนั่นนั่นนั่นได้อีกแล้วลูกได้อีกแล้วเออบ่เอาดอกอันบ่ทอนนั่นบ่ไม่งันทอนัอกเนี่เอ้านั่นแล้วแกงี่หลีตัวละลูกเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะตีลูกเมียงอ่ะนิ้วซึ้งซึ้งหายยาดมกันเอาหายยาดมเมื่อยเน่เนี่ยเน่ ก็ว่าลูกเป็นวิสต์นโอ้ยวิสต์โอ้ยไปไปไปโอ้ยลูกเล่าหลายแม่โอ้ยลูกลูกลูกเลี้ยงนะลูกมาเน่ยเก็มมือเลยมามามยูนัมเสียงอีสานยูนัมเสียงอีสานยูนัมไม่ไงนกนาะครับนี่แหละครับข้อมไฟฝันของผมครับครับครับนี่ข้องการดินในดงดาวได้แลวมึงคิดถึ่อละจี มึงไปอยู่น้ำแม่นอกเดินละมึงสิียวว่นาน้ารกมีจริงอะ่ะว่าจากสันกูเรียบบ้านผ้าญ่กูผ้ามึงอื่นมันอยาก n h à n ไปอยู่หันละมึงสิ่จอยตายคือสิ่จอยไม่มันเสีแต่เต้บนปนปะทูดแล้วนั<อ>ออ่นเรียนบ้านอีกแล้วจังน้อยกอัาเอาแบบได้อาจารย์ไม่อยังคือบอกรูปเขาเลยไม่บ้าไ,ได้จังไหน ไปอนัแมนองมันอืดมันอยากมากล่ะมึงที่จ้อยตายกินตะปนบทู่น่ะนะด้างมือเขาปนฮอดเข่งมันขุนใสมาอยู่น่งกูนี่ม่อืดม่อยากกูเลี้ยงมาผ้าไงกูผ้ามันอืดหยังเมื่อนี่ก็ขึ้นจะคุยกับไงแท้ลาบไกล้หว่ดูทุกพี่ยังสั่นสุบแบบเขือนไปไปจะพักกันนี้เมื่อนีนีเม่นบอนีจังไหพี่น้องขอแพร่ยู่มันกระหังงนั้นในจับบาทนั่น ห้องสีขอโทษคุณท็อตคืนที่ปากมึงขอเศร้าเดินนะอันที่นี่กูเอาโอ้ของเร่งน็อตเอ้าแม่รูปนะยังไม่มีเท่านี้นะเรื่องอิรักเขายังมีอีกอยู่นะมีอยังอีกอยู่นีอยังก็การแสดงนะ